มาอิงซุปเปอร์ซุปเปอร์ห้องน้ำมีมาแล้วเนี่ย ขอห้องน้ำสองห้องด่วนๆเลย ขอห้องน้ำสองห้อง
หมอมีต้องการมากกว่าสองวงนะ
เออมีอยากได้ทั้งสี่ห้อง มีจะสร้างสุดยอดสวนสัตว์ซุปเปอร์ห้องน้ำ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะหญิงจะมาเล่นเกมแข่งกับน้องอิงนะคะ แข่งกันสร้างสวนสัตว์ในเกมที่ชื่อว่า Barenpark นะคะ หรือว่าอาณาจักรคนรักหมี ในเกมเนี้ยมันจะเป็นแนวเหมือนกับเราเนี่ยจะแข่งกันสร้างอาณาจักรที่เป็นสวนสัตว์คล้ายๆ SimCity เลยเนาะ SimCity จะแข่งกันสร้างเมืองใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยสวนสัตว์ที่เรากำลังสร้างเนี่ยมันจะมีแค่เฉพาะหมีเท่านั้น ซึ่งจะมีหมีแค่สี่ชนิดนะคะ จะมีโคอาล่านะคะ มีหมีแพนด้า มีหมีโกบี แล้วก็หมีขั้วโลกนะคะ ซึ่งด้วยสวนสัตว์ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดเนี่ยเราจะเอากรงหมีทั้งสี่ชนิดเนี่ยรวมถึงจะมีสไลเดอร์ จะมีห้องน้ำ จะมีแม่น้ำซึ่งเราจะจัดการด้วยพื้นที่ยังไงในสวนสัตว์ของเราเนี่ยเพื่อให้ได้พื้นที่ในจำกัดนะคะ เกมจะเป็นแนว puzzle นะคะ ตัวนี้จากดีไซเนอร์ดังนะคะ Phil Walker Harding ตัวเกมเนี่ยได้รับรางวัลนะคะจากออสเตรเลีย Game of the Year ในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ตัวเกมจริงๆเล่นได้ สองถึงสี่ คน หญิงเนี่ยเคยหยิบตัวนี้มารีวิวแล้วนะคะ ตัวนั้นน่าจะเป็นวิธีการเล่นแบบเต็มนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นในกฎแบบที่เป็นแบบ basic สำหรับเด็กตั้งแต่ หก ปีขึ้นไปเนี่ยเล่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และก็วิธีการเล่นเกมนี้กันค่ะ กระดานกลางของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางกรงหมีต่างๆนะ โซนซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนรถตักทรายสีเขียวนะคะ ซึ่งเราจะวางพวก tile ต่างๆทางนี้ โซนกลางเนี่ยจะเป็นรถปูนสีขาวนะคะ tile ทั้งหมดจะวางที่นี่ และสุดท้ายเนี่ยโซนที่ใหญ่ที่สุดคือรถตักดินสีส้มนะคะ ซึ่ง tile ก็จะวางตรงนี้ เรียบร้อย ส่วนโซนรถขนปูนเนี่ยถ้าเล่นสองคนจะมีตัวเลขบอกว่าเราต้องการแค่ tile เบอร์สอง สี่ หกนะ อย่างเช่นตัวนี้จริงๆ tile มันมีเยอะนะ เราจะเอาแค่สามอันนี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเก็บไว้เลยเพราะว่าไม่ได้ใช้สำหรับเล่นสองคน เรียงเลขเลย เอาเลขเยอะไว้ข้างบน หก สี่ สอง นะคะ แล้วก็วางตามตำแหน่ง เรียบร้อย ส่วนตรงสองช่องนี้ถ้าเล่นสองคนเขาบอกให้ใช้แปดชิ้นนะคะ ส่วนสองอันนี้คือใช้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเล่นกี่คนก็สิบชิ้น ส่วนอนุสาวรีย์หมีเนี่ยสองคนเนี่ยเราจะเล่นแค่เลขคู่นะ เราก็จะเรียงจากน้อยไปหามากไว้ค่ะ เริ่มต้นเด็กๆจะได้เลือกแปลงพื้นที่หนึ่งอันนะคะ ซึ่งไม่จะมีหน้าหลังจะเป็นแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน อย่างเช่นสมมติหญิงเอาวันนี้นะคะ ก็เป็นของเยอรมัน Barenpark เราก็จะมีแปลงที่เราสามารถขยายพื้นที่เพิ่มเพื่อให้สวนสัตว์เราเนี่ยใหญ่ขึ้น ในเกม Barenpark ค่ะ เด็กๆจะแข่งกันสร้างสวนสัตว์นะคะ ซึ่งมีหมีทั้งหมดเนี่ยสี่สายพันธุ์ มีหมีโกบี หมีขั้วโลก หมีแพนด้า แล้วก็โคอาล่านะคะ จริงๆโคอาล่ามันไม่ใช่หมีนะ แต่เขาแบบมีเขียนไว้เลยว่าเนื่องจากโคอาล่ามันน่ารักมากเลยจึงขอรวมเอาไว้ในเกมนี้ด้วยนะใน Barenpark ซึ่งเราเนี่ยจะมีพื้นที่เริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งแปลงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะเกมจะจบเมื่อมีใครก็ตามเนี่ยแปลงพื้นที่เนี่ย สวนสัตว์เนี่ยเต็มครบสี่แปลงแล้วมีกรงหมีจนเต็มนะคะ เราก็จะจบเกมแล้วก็นับแต้มกันว่าใครได้แต้มเยอะที่สุด ซึ่งจะเห็นว่าอย่าง tile ที่เป็นพวกนี้นะคะ จะเป็น tile ที่ไม่มีแต้มเลยไม่มีคะแนนแต่ช่วยทำให้ สวนสัตว์ของเราเนี่ยเต็มได้ส่วนไทยพวกนี้จะมีคะแนนซึ่งหยิบก่อนก็จะได้แต้มเยอะด้วยนะได้หกแต้มหยิบหลังๆแต้มน้อยลงแล้วก็ตรงนี้ทุกอันก็จะมีแต้มเหมือนกันนะคะ คนที่เริ่มคนแรกจะได้ตัวนี้นะคะที่เป็นห้องน้ำซึ่งเราสามารถวางทายเนี่ยที่ตรงไหนก็ได้นะคะในสำหรับชิ้นแรกซึ่งถ้าเราวางทับที่เป็นรถตักทรายนะเราจะได้สามารถหยิบเนี่ยทายชิ้นใหม่อันไหนก็ได้ในโซนนี้นะคะหรือถ้าเราไปวางที่เป็นรถปูนนะคะเราก็จะหยิบอะไรก็ได้ในโซนนี้นะคะซึ่งไทยเริ่มต้นเนี่ยจะยังเห็นว่าอุ๊ยไม่มีรถสีส้มก็คือรถตักดินนะคะแต่ว่ามันจะโผล่มาในไทยหลังๆนั่นเองซึ่งถ้าเราทับรถตักดินเราก็จะหยิบไทยที่เป็นโซนสีส้มได้นั่นเองนะคะส่วนสัญลักษณ์ไทยที่เราเห็นกันตรงนี้นะคะก็คือที่เป็นรูปคนงานก่อสร้างถ้าเราทับคนงานก่อสร้างนะคะเราจะได้หยิบไทยใหม่ค่ะเพื่อจะขยายสวนสัตว์ของเราให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองอย่างเช่นชิ้นแรกหญิงอาจจะวางที่ตรงนี้นะคะอ่าวางเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เช็คเลยว่าเราได้หยิบไทยอะไรเพิ่มสมมติหญิงอยากจะหยิบตรงนี้สมมติหญิงหยิบอันนี้แล้วกันนะคะหยิบมาเนี่ยต้องวางเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ตาต่อไปก็จะเป็นตาคนที่สองนะคะเมื่อวนกลับมาถึงหญิงใหม่เนี่ยหญิงก็จะเลือกวางว่าเอ๊ะเราอยากจะวางที่ช่องไหนซึ่งมันจะมีหลุมตรงนี้ซึ่งเราอะห้ามปิดทับนะเพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ตรงนี้เราวางได้จนเต็มอะค่ะเราจะสามารถวางอนุสาวรีย์หมีได้นะคะซึ่งแต้มเราจะหยิบอันที่แต้มเยอะที่สุดก่อนนะคะซึ่งสมมติทายที่สองเนี่ยหญิงวางอันนี้ปุ๊บอุ้ยอันนี้โชคดีนะคะทับรถตักทรายสองอันแปลว่าหญิงจะได้หยิบตรงนี้ถึงสองชิ้นเลยนะคะปุ๊บอย่างเช่นอย่างนี้หยิบมาสองชิ้น อย่างเงี้ยคือจบรอบที่สองนะคะก็จะเป็นคนถัดไปพอวนกลับมาถึงเราใหม่เนี่ยถึงแม้เราจะมีตรงนี้สองชิ้นแต่ในหนึ่งตาเราวางได้ชิ้นเดียวเสมอนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติหญิงวางทับตรงนี้นะคะที่เป็นรูปคนงานอย่างที่บอกเราก็จะได้ทายแผ่นใหม่มานะคะซึ่งจะขยายพื้นที่ของสวนสัตว์เรานะคะซึ่งเราจะวางทางซ้ายทางขวานะคะหรือข้างบนก็ได้แต่ว่า ห้ามวางข้างล่างนะคะห้ามวางใต้ทางเข้านะคะซึ่งสมมติว่าหญิงจะวางอาจจะวางตรงนี้ก็ได้นะคะเกมจะดำเนินอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะแน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ทับรถแมคโครสีส้มใช่ไหมคะเราก็จะได้หยิบพื้นที่ตรงนี้นะคะที่เป็นท้ายที่มีสัญลักษณ์สีส้มนั่นเองและเมื่อไหร่ก็ตามที่แผ่นนี้เราเต็มนะคะตื้อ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 ตรงนี้เต็มหมดเลยนะคะเราก็จะได้หยิบอนุสาวรีย์หมีอันที่แต้มเยอะที่สุดอย่างเงี้ยก็จะเป็นโบนัสสิบหกแต้มตอนจบเกมนะคะเกมจบเมื่อใครก็ตามมีทายนะคะแผนพื้นที่เนี่ยขยายสวนสัตว์ครบจนสี่อันเราจะนับแต้มจากแต้มต่างๆจากกรงหมีรวมถึงอนุสาวรีย์หมีด้วยใครก็ตามที่แต้มเยอะที่สุดก็จะชนะไป
มามีนะคะจะเป็นคนเริ่มก่อนค่ะ เขาจะได้ห้องน้ำจิ๋วๆของหนูนะคะ
อ่ะมา
จะได้เป็น playground
ห้องน้ำของมามีมามีทับรถปูนก่อนเลยจะได้รีบไปหยิบของอ่าแล้วก็พอทับรถปูนใช่ไหมมามีก็หยิบอันนี้มารอไว้อ่าเอากรงโคอาล่ามาเลย
ตัวนี้ หนูเนี่ยวางตรง นี้นะคะ ทับรถทรายหนึ่งอัน หนูก็จะได้ส่วนในนี้
อ่ะหนูหยิบชิ้นไหนคะ
ตัวนี้ใหญ่เพราะฉะนั้นช่วยได้เยอะ
อ่าแผ่น สวนสัตว์หนูจะได้เต็มไวๆใช่ปะ มันมีเอากรงโคล่าเนี่ยทับอันนี้นะทับสองอย่างเลยทับทั้งรถทรายทับทั้งคนก่อสร้างอ่าคนก่อสร้างขอแปลงใหม่หน่อยค่ะ แล้วก็รถทรายเนี่ยมามีก็จะหยิบอันนี้อ่าที่เป็นเอาไว้ขายของ
รถทรายเนี่ยเล็กเพราะฉะนั้นมันก็ขายแบบเล็กจิ๋ว
อ่ะน้องยิงจะเอาแม่น้ำวางที่ไหน
แม่น้ำแม่น้ำใกล้ๆนี่ก็แล้วกัน
อ่าหนูทับรถปูนใช่ไหมคะ
ค่ะทับรถปูนนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็จะได้สิ่งในนี้ อืมเอาอันนี้แหละ
กรงกรงหมีตัวไหนเหมาะกับหนู
ตัวนี้
อ่าหนูเอาหมีโกบี โอ้เมื่อกี้ลืมวางอ่ะอันนี้หมามีมาวางฝั่งนี้ละกัน อ่า หมีจะขยายแปลงใช่ไหมแล้วพอรอบนี้หมามีวางอันนี้ใช่ไหมคะหมามีวางที่ นี่ดีกว่านี่ไปเลยไปทับรถแมคโครก่อนเลยชึบง่ายอยากรีบหยิบ แล้วก็อืมเอาอันไหนดีอะแปดแต้มเอาอันนี้แล้วกัน อ่า
สำหรับหนูนะคะหนูวางทับไปหนูได้รถสีขาวปูนนะคะ หนูก็จะหยิบในมุมนี้ มาเลยหกแต้ม
รอก่อนรอก่อนยังวางไม่ได้
หนูปิดครบแล้วแผ่นนี้
อ่า
sorry ด้วยหมามีอดย่างสิบหกแต้มแล้ว
อ่าน้องอิงก็จะได้อนุสาวรีย์หมีสิบหกแต้มไปรอแล้ว อันนี้จะวางที่นี่อ่ามา ชึบแล้วก็หยิบอันนี้สไลเดอร์มาเดี๋ยวรอปิดรูนี้แล้วก็รถปูนอีกอันนึง เอาอันนี้กันแล้วกัน แต่อิงอะคะ
นี้วางตรงนี้ซึ่งทับแมคโครและรถปูน หนูขอหยิบแมคโคร
แมคโครอ่าแปดแต้มอันไหนแต้มเยอะหยิบได้ป่ะ
มาเยยอีกแปดปุ้งปุ้ง
อ่า อ่าวางไว้ก่อนรถปูนอีกอันเอาไหนคะ
รถปูนโอเคทาไปก่อน อืมวางแบบนี้วางแบบนี้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้
<laughs>
โอ้ยหยิบมา
ได้ใช่ไหมอ่าถ้าได้ก็เล็งไว้
เอ้ย โอเคเล็งไว้ห้ามติดพื้นห้ามติดพื้น
เกาหัวแล้ว อ่ะหยิบมาวางไว้ก่อน
แบบหนึ่งนี้
มันอาจจะไม่ได้วางต่อกันก็ได้นะเดี๋ยวตาหน้าอยากจะวางนะ
ขอเอาสองอันนี้คืนได้ไหมเนี่ย
หรือน้องยิงเอาแต้มเยอะไปก่อนก็ได้เก็บไว้วางตาหลังก็ได้ค่ะมันไม่จำเป็นต้องน้องยิงต้องวางทันทีเพราะว่าน้องยิงวางแมคโครปุ๊บใช่ป่ะเดี๋ยวรอบหน้าน้องยิงจะได้หยิบอันอื่นด้วยนะใช่ไหมน้องยิงได้หยิบสีเขียวด้วย อืมอ่ะโอเคอ่ะงั้นตอนนี้หยิบอ่ะหยิบแล้วก่อน
ตัวนี้แล
อ่ะตกลง้รถปูนหยิบอะไรคะ
ว โอ้ยรถปูนอันนี้ก็แล้วกัน
เอาแต้มเยอะก่อนดีไหมอ่ะ
โอ้ย
หรืออยากได้จริงๆ
แต่ เยอะมันไม่ได้อะมันฟิตไม่ได้
เพราะเดี๋ยวหนูก็ขยายได้ไงใช่ไหมเดี๋ยวตอนหลังหนูก็ขยายได้
นอน
อ่ะแต่ก็ตามใจค่ะหนูเอาโคล่าก็ได้ใช่ไหม โคล่าแต้มน้อยนะ
แล้วไม่เป็นไร
โอเค
จุ
อุ้ยนุ้งยิงหมามีวางพลาดนิดนึงอ่ะหมามีเอาอันนี้มาใช่ป่ะวางอันนี้ก็ไม่ได้เพราะทับอนุสาวรีย์ทีนี้ถ้าหมามีวางอุ้ยหมามีวางต้องวางทับอันนี้แล้วแหละ โอ้ยต้องการห้องน้ำทั้งสองห้องเนี่ย
มามีเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้
ไม่เอาวางอย่างเงี้ยตาหน้าหมามีจะไม่มีทายวางเลยหมามีต้องผ่านหนึ่งตาเสียเปรียบมาก
เสียเปรียบยังไงอะมี
ไม่ดีอ่ะอันนี้ทับอันนี้ค่ะ
กันสองห้องน้ำ
อ่ะขอแปรงขยายอันนึงค่ะโอ้หมามีต้องการห้องน้ำสองห้องขอแปรงขยายอันนึง
เป็นขยะสนามสอง
โอเค ชึบ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนเลย จริงๆแบบนี้วางวางข้างๆข้างบนก็ได้นะคะบนซ้ายขวาได้อ่ะตาอิง
หรือข้างล่าง
ข้างล่างไม่ได้อยู่อยู่ถัด
หมายถึงข้างล่างตัวนี้ได้ปะ
อยู่ใต้ใต้ทางเข้าไม่ได้
ใต้ตัวนี้ได้ป่ะอย่างนี้
ไม่ได้ใต้ทางเข้าไม่ได้ค่ะ
วางตรงนี้ค่ะหนูได้ขยายพื้นที่
หนูขยายพื้นที่อ่ะหนูขยายวางไปตรงนั้น
คนก็จะเข้ามาซื้อของก่อนแล้วค่อยไปดูไปดูแล้วจืดยังไม่มีให้ดู
<laughs> มามีวางอันนี้มีอยากได้แมคโครเหมือนกันจะได้มันเลงว่าจะวางไหนอุ้ยแต่ถ้ามามีตอนนี้แปดแต้มมาเหลืออันนี้ใช่ไหมอิงแต้มอันนี้มามีไม่ดีเลยอะ นี่มันก็พอได้อยู่นะ
เมื่อกี้หนูได้แปดแต้มอันนี้อันสุดท้ายที่หมอมีต้องอยากได้
ไม่มามีมีรูอันนี้อันนี้ก็แปดแต้มเหมือนกัน
แต่อันเนี้ยดีกว่าตั้งเยอะบวกอะ
ได้เหมือนกันแหละ
บวกนี่ไงหมอมีไม่ดีเลย
เอ๊ะ เอาอันนี้
นี่ไงหมอมีอดแล้ว x x x มันบอกว่า x ห้ามหยิบมันบอกว่าห้ามหยิบมันบอกว่าตามหมอมีบอกว่าห้ามหยิบ
หยิบได้ อันนี้แหละ
มันบอกว่าบวก
อ่ะตาอิงค่ะ
หนู
ตอนนี้หมามีต้องการห้องน้ำเป็นอย่างมากเลยเนี่ยคนในสวนสัตว์หมามีต้องการเข้าห้องน้ำเป็นอย่างมาก
เขาบอกว่าโอ๊ยมีสองห้องน้ำ
แต่ตอนที่เวลาวางอะค่ะเราจะหยิบอะเราเลือกที่จะสมมติว่ามีทับรถปูนแบบนี้ไม่หยิบตรงรถปูนก็ได้นะไม่ไปหยิบห้องน้ำก็ได้คือหยิบอันที่แบบ อันที่แบบเล็กกว่าได้อ่ะตาน้องอิงน้องอิงจะวางไหน
หนูขอ วางอันนี้ก็แล้วกัน เพิ่มขยายพื้นที่อีกแล้ว
ขยายพื้นที่อีกแล้ว
<laughs> นี่นะคะแผ่นสุดท้ายของหนูหลังจากนั้นถ้าวางขยายพื้นที่ไม่ได้เลยแข่ง
ใช่เพราะเรา ใช่ค่ะเพราะเราจะเล่นสูงสุดแผ่นแผ่นเอ่อสวนสัตว์เราสูงสุดได้กี่สี่แปลงใช่ไหมคะอ่าเพราะนั้นเกมจบเมื่อใครเต็มสี่ปุ๊บเกมจบทันทีแล้วจะมานับแต้มกันว่าส่วนมีใครเยอะกว่า
สี่แผ่น
มามันมีวางตรงนี้ น้องอิงขอขยายแปลงหนึ่งอัน แล้วทับปูนอีกอันหนึ่งใช่ไหม
ขยายเปรย์อันสุดท้ายของนี้แล้ว
เออ ทับปูนอีกหนึ่งอันมามี
โอ้ยลูกค้ามามีบอกว่าห้องน้ำ
แม่ มามีไปทางไหนดี ไม่ไปข้างๆหรอ หรือมีไปข้างบนดี
มามีต้องการห้องน้ำมามีทำไมมามีไม่หยิบห้องน้ำสักที
ไม่ มีไปข้างบนดีกว่า นี่ เออ เดี๋ยวไม่รออยู่
คนบอกว่านี่แล้ว
เนี่ยมีของรอห้องน้ำสองห้อง
นี่มามีต้องการห้องน้ำเพิ่มนะเนี่ยสองห้องนี้
เออ ตรงนี้ก็ห้องน้ำเพิ่ม แย่แล้ว อ่ะ ตาอิง ตาอิง
เป็นสวนสัตว์ขายห้องน้ำนี่นะ
เออ คนมาเข้าสวนสัตว์แบบสงสัยท้องไม่ดี อยากเข้าห้องน้ำกันเต็มเลย
หนูเข้าใจแล้วมันมีคนไม่ได้อยากมาดูสวนสัตว์นะคนอยากมาเข้าห้องน้ำ
แปลว่าห้องน้ำของมามีสะอาดและหอมมาก
หนูใช้อันนี้อุ๊ยมันเหมือนเบคอนโอเคทอด
เหมือนเบคอน
โอเควางไว้ตรงนี้ทอดเบคอนไปเลย
อ่า
ทอดเบคอนได้สีเขียวเพิ่ม
อ่ะ หยิบเลยจ้ะ
ดูชิเราต้องการอะไร โอ้ยเอาอันนี้ก็ได้เอามาเอามา อ่ะตามมามี
มาอิง ซุปเปอร์ซุปเปอร์ห้องน้ำมีมาแล้วเนี่ย ขอห้องน้ำสองห้องด่วนๆเลย ขอห้องน้ำสองห้อง
หมอมีต้องการมากกว่าสองห้องนะ
เออ มีอยากได้ทั้งสี่ห้อง มีจะสร้างสุดยอดสวนสัตว์ซุปเปอร์ห้องน้ำ
มามีถือจะนับให้ก่อนถ้ามามีรวมส่งอันนี้ด้วยอ่ะมามีจะเป็น หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกต้องหกห้องนะ
เออ มันมีโบนัสห้องน้ำเยอะที่สุดไหมเนี่ย
ขอให้ไม่มีขอให้ไม่มี
อ่ะตาหนูตาหนูอ่ะหนูจะเปิดที่ไหนคะเบคอนร้านเบคอนของหนูอะ
หนูขอวางตรงนี้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งห้องน้ำมาต่อไป
อ่า หนูปิดตรงนี้ก็ได้นะ หนูวางอย่างนี้ก็ได้
วางอย่างเงี้ยแหละมี
ใช่ จะได้วางชิ้นใหญ่ๆได้เต็มไวๆไง
โอเคงั้นวางอย่างนี้
อ่า
หนูได้รถตักทรายกับอันนี้
กับรถปูน
สีมากับฉันเร็ว
อืม อีกอันหนึ่งอะคะ
โอ้ เอาอะไรดีนะเอาอะไรดีนะ
ชิ้นไหนจะทำให้หนูแบบปิดสวนสัตว์ได้เร็ว
ปัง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  ปังปัง
สถานการณ์มันมีย่ำแย่แล้วมันมีต้องรีบไปเอารถปิดแมคโครเอาแต้มเยอะๆมาก่อน ขอนี่ มาเดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเอาหมีโกบีมาทับ อ่ะอิงค่ะ
อิงนะคะ อุ้ยเอาตรงนี้มาวางดีกว่า
อ่าทับตรงนั้นทับรถทรายรถปูน
จริง
โอ้ยได้อนุสาวรีย์หมีด้วย
หิวสิบ
อ่าแล้วหยิบสองชิ้น
หยิบสองชิ้นหยิบอันนี้อันไหนดี เกาหัวก่อน
รถสีขาวมีอยู่อันเดียวเอง
เกาหัวก่อน ติดกับอนุสาวรีย์ได้นะ
ได้สิ
เอาอันนี้มาเหมือนเดิม
อืมอีกอันหนึ่งหนูจะไม่เอาอันนี้ก็ได้นะจะไปเอานู้นสองชิ้นก็ได้แต่อันนี้มันดีกว่านะมันมีแต้ม
เอาอันนี้มา
มีจะปล่อยห้องน้ำมีไว้ก่อนนะมีจะไปหยิบอันมีแต้มก่อน มาเอาอันนี้มาเดี๋ยวมีจะมาอุดรู อุ้ยได้หยิบอันเดียวเองเหรอ ตอนนี้อยากได้ห้องน้ำเยอะมากเลยอ่ะไปอิงค่ะ อุ้ยอิงใกล้เต็มแล้วนะเนี่ยเผลอๆมีปิดไม่ทันเนี่ยมีต้องรีบไปปิดเอาอนุสาวรีย์อะ
หน
อนุสาวรีย์มันต้องแปดแต้ม
ู ปิดตรง นี้ก็แล้วกันได้สิ ไม่ไม่เอาปิดตรงนี้ดีกว่าถ้า โอ๊ยอันนี้ปิดช่างมันเถอะเอาตรงนี้แหละ
อ่ะตรงนั้นใช่ไหมคะอ่ะหยิบอันไหนคะ
ก็ได้เนี่ย
หยิบอันนี้ขอห้องน้ำด่วนเลยเอง <laughs> ขอห้องน้ำ
<laughs> หนึ่งห้องน้ำ
มา
<laughs>
ไม่เอายังไม่เอาห้องน้ำดีกว่าเอาชิ้นนี้ก่อนดีกว่าเอาสามชิ้นอะ
นี่สามชิ้นคืออันไหน
ร้านเบคอนหนูอะ
ร้านเบคอนโอเคร้านเบคอน
อืม อ่ะมาเลยค่ะ
ทอดเบคอนไปเลยนี้ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเตา
มีว่ามีมีว่ามีว่าปล่อยมีว่ามีจะปล่อยตรงนี้ไปก่อนมีจะรีบมาปิดสองบ้านนี้ก่อนละ
แล้วมามีก็จะอดได้อนุสาวรีย์
เร็วมีต้องทันปิดก่อนที่อิงจะปิดอนุสาวรีย์ของอิง
อิงจะทอดเบคอนต่อไปแล้วอิงก็จะได้สิ่งนี้
อ่าโอเค ทีนี้หนูหนูวางรถปูนแต่ตอนนี้รถปูนไม่มีให้หยิบแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนูก็ต้องไปหยิบตรงแปลงสีเขียวหนูเอาอะไรคะหนูเล็งให้ดีนะคะ หนูเล็งให้ดีว่าถ้าหนูวางหมีแล้วหนูต้องการอันไหน อ่าโอเค
โอเคยังไม่ขึ้น
มีต้องรีบปิดแล้วเนี่ย
มามียังไม่ยอมทอดเบคอนสักที
มาเลยน้องอิงมามีวางทับอันนี้อ่าได้รถปูนกับคนอย่างขยายพื้นที่เราไม่ขยายแล้วเพราะเราได้สูงสุดสี่อันมามีขอทรงนี้แม่น้ำค่ะขอแม่น้ำใช่
คนแม่น้ำว้าวแวว
ขอแม่น้ำรอบหน้ามีจะวาง
แล้วมามีต้องการห้องน้ำอีกแล้ว
ใช่หลังจากนี้ก็ห้องน้ำ หุยน้องอิงแบบมีปิดตรงนี้ไม่ได้ด้วยแหละปิดตรงนี้ไม่ได้แล้วอะเพราะว่าหมามีอะไม่พออะ เออเพราะว่าเดี๋ยวถ้าหมามีวางอันนี้ใช่ไหมหมามีจะได้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็ปิดแค่ตรงนี้อันนี้ยังไงก็ไม่ได้อะโอ้ยแย่เพราะนั้นหมามีมีสูงสุดที่จะได้อนุสาวรีย์หมีแค่สองตัวเอง
<laughs>
อ่ะแต่อิง แต่ก็ปิดไม่ทันอิงอยู่ดีอะ
อิง อิงขอวางตรงนี้ก็แล้วกันได้รถแมคโคร
อ่ะ ได้รถแมคโครแต่หนูหยิบรถแมคโครไม่ได้อยู่ดีใช่ไหม
แมคโครเอามั่วๆไป
อ่ะหยิบมั่วๆไปเพราะหยิบไปเฉยๆก็ไม่ได้วางแล้วอ่ะหมามีวางอันนี้ค่ะ
หยิบไปนับแต้มไหม
ไม่ได้อะไม่นับค่ะเพราะว่าไม่ได้สร้างอ่ะเอาขอห้องน้ำให้หมามีห้องนึง อ่ะแล้วตรงนี้หมามีสำเร็จแล้วมีขออนุสาวรีย์หมีแปดแต้มอ่ะ อ่า ตาอิงค่ะ
อิงนะคะเราก็จบกันอย่างนี้สมบูรณ์สมแบบ
อ่าวางอนุสาวรีย์
แล้วเราก็ไม่ได้หยิบตัวนั้นอยู่ดีเราได้
ทีนี้เมื่อกี้ใครเล่นก่อนคะ น้องอิงอย่างเงี้ยน้องอิงวางปุ๊บเกมจบแต่จริงๆปกติต้องเล่นตามจำนวนครบจำนวนรอบมามีเล่นก่อนเกมต้องจบที่อิงโอ้ยจริงๆแบบนี้เนี่ยขาดห้องน้ำอีกห้องนึงเนี่ยถ้ามีได้วางมีจะได้วางอนุสาวรีย์หมี
มามีคน
ว้าย
แล้วมามีก็แถมไม่ได้วางด้วย
แย่ละเสียเปรียบเยอะ ทีนี้เรามานับแต้มกันอันที่เราไม่ได้ใช้อันนี้เราจะเอาออกนะคะอ่าออกจากเกมเลยทีนี้น้องยิงหยิบเฉพาะอันที่มีคะแนนออกมานับสิคะไหนจับคู่สิบให้แบบนี้หน่อยค่ะ
โอเคสิบ
ไหนอันไหนมีคะแนน
สองบวกแปดเป็นสี่
อ่าสองบวกแปดเป็นสิบอ่ะถามเอาไว้เลย
สิบ มีแปดอีกไหม
มีอีกไหม
ไม่มีแล้ว
มีอันไหนอีกอันเอาหยิบอันที่มีคะแนนออกมาก่อน
แป๊บนึงนี้
อ่ะ
หกบวกสี่โอเค หกบวกสี่
อ่ะอีกสิบ ไหนอีกคะ
อันนี้สิบเรียบร้อย
อ่ะสิบเรียบร้อยวางเอาไว้
ไม่ต้องนับดีจังเลย
อ่ะอันไหนอีกคะ
หกบวกสี่ไอ้หนึ่งเดียวเฮ้ยแปดบวกสองอยู่
อ่ะแปดบวกสองเป็นสิบอ่ะสี่เซตละมีอันไหนอีกคะ
นี่สี่บวกหก
สี่บวกหกได้อีกสิบ โอเค
อันนี้สิบหก
สิบหกกับสิบสองอ่ะอันนี้บวกบวกไม่ได้แล้วบวกเยอะ
หก บวกหก
อันนี้หกเหรอคะอันนั้นเลขอะไรคะ
สิบสอง
สิบสองอ่ะนี่เดี๋ยวมันมีช่วยบวกให้น้องอิงจะได้เป็นเท่าไหร่คะ
สิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าสิบบวกกับอีกยี่สิบแปด
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
ก็เป็นเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดบวกสิบบวกกับอีกหก เจ็ดสิบแปดบวกหกได้เป็นเท่าไหร่นับสิ เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบแปดบวกหก
เจ็ดสิบเก้าเจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดแปดสิบสองแปดสิบสามแปดสิบสี่แปดสิบห้า
แปดสิบสี่ดิแปดสิบสี่
แปดสิบสี่
อืม
แปดสิบสี่คะแนนใช่ไหมคุณ
ใช่ ของมามีนับแล้วมามีได้สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอันนี้สิบห้าเป็นห้าสิบห้ากับอีกสี่เป็นหกสิบเก้าน้องยิงเท่าไหร่แปดสิบสี่ โอ้ย อันนี้แพ้ไปเยอะ
มามีเท่าไหร่
ก็มามีไม่ได้อนุสาวรีย์หมีไปตั้งสองอันน่ะอิง
มามีหกสิบเกาห้นูแปดสิบสี่
มามีหกสิบเก้า ไปรีแมท โหวันนี้แพ้ขาดมากเลยนี่เมื่อกี้พี่เล็กกลับมาพอดีแบบน้องอิงนี่รีบวิ่งไปขิงใหญ่เลยว่าโอ้ยวันนี้ชนะขาดเลยชนะขาดเลย นะคะหญิงว่าตัวเกมตัวนี้คือหญิงว่าออกแบบสัญลักษณ์มาให้สำหรับเด็กๆได้ค่อนข้างดีเลยคือตัว tile ตัวนี้ซึ่งเขาจะมีสัญลักษณ์แค่สี่อย่างเท่านั้นเองซึ่งเมื่อเด็กๆอ่ะวางทับสัญลักษณ์ปุ๊บอ่ะเขาจะได้หยิบ tile ชิ้นใหม่ทันทีซึ่งเขาจะต้องแบบวางแผนล่วงหน้าว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเขาทับที่เป็นรถตักทรายที่เป็นสีเขียวเนี้ยเขาจะหยิบชิ้นส่วนไหนซึ่งก็ต้องดูจากพื้นที่ที่เขามีอยู่ซึ่งถ้ารูปทรงอ่ะโหมันเหลือแหว่งแหว่งที่เป็นพื้นที่แบบเป็นทางเลี้ยวเขาจะหยิบแม่น้ำมาวางไหมหรือถ้าเขาทับที่เป็นรถตักปูนโอ้โหรับตักปูนเนี่ยเกิดพื้นที่เนี่ยเขามันจำกัดมากรูปทรงที่เป็นตัวทีตัวนี้จะวางได้หรือเปล่าถ้าวางหรือว่าอันนี้อาจจะวางได้สมมติว่าบางทีพื้นที่ของสวนสัตว์เขาจะมีพื้นที่เยอะมากเด็กๆอาจจะสามารถหยิบอันไหนก็ได้ก็สามารถวางได้เหมือนกันอ้าวงั้นอันไหนละที่แต้มเยอะเพราะว่าอันที่เป็นรถรถปูนอ่ะหยิบก่อนแต้มเยอะถูกป่ะเพราะมันมีเรียงเมื่อกี้เล่นสองคนแต้มมันเรียงคือหก สี่ สองหยิบก่อนได้หกแต้มหยิบที่หลังได้สี่หยิบท้ายๆนี่คือเหลือแค่สองแต้มเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยการตัดสินใจในเกมอ่ะเขาก็ต้องเลือกว่าอุ้ยหยิบอันไหนที่จะคุ้มค่ารวมถึงอันที่เป็นรถแมคโครโหแต้มเยอะก็จริงแต่ว่าชิ้นมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นอ่ะเด็กๆต้องเล็งให้ดีเลยว่าหยิบแล้วจะไปวางตรงไหนนะคะซึ่ง เกมแน่นอนอันนี้ที่เราเล่นแบบ basic อะเมื่อไหร่ก็ตามที่พื้นที่ของสวนสัตว์เนี่ยครบสี่อันปุ๊บเกมจะจบทันทีเราเล่นกันครบรอบแล้วเราก็จะนับว่าแต้มอะใครเยอะที่สุดก็จะชนะไปซึ่งเกมอะค่ะมันมีโหมดของ Advanced ซึ่งสำหรับเด็กที่โตขึ้นอะหรือว่าคุ้นเคยกับกติกาอยู่แล้วเราสามารถใส่ tile ที่เป็น Objective ได้อย่างเช่น tile ที่เป็น Objective อะก็จะทำให้เขามีเล่นแล้วแบบมีทิศทางมากขึ้นอย่างเช่นเวลาที่เราเล่นอะเราจะหยิบสุ่ม tile ที่เป็น Objective มาสามชนิดนะคะซึ่งมันก็จะมีคล้ายๆกันอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราสุ่มหยิบ tile ที่เป็นแบบหมีแพนด้าตอนที่ระหว่างเล่นน่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าถ้าเรามี บ้านของหมีแพนด้าเนี่ยนะครบสามอันนะคะไม่ว่าไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกันเราจะได้โบนัสทันทีซึ่งหยิบก่อนได้โบนัสแปดแต้มคนหลังๆได้ห้าแต้มคนสุดท้ายคือได้สองแต้มอ่ะอันนี้ก็คือแบบ objective ที่เป็นแบบหมีแพนด้าหรืออ่าแม้แต่แบบ tile ที่เป็นสีเขียวที่เป็นแบบพวกแม่น้ำพวก ร้านอาหารต่างๆเนี้ยซึ่งปกติมันไม่มีแต้มใช่ป่ะแต่ตัว objective อย่างเงี้ยอย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเรามีแม่น้ำสามสายติดกันอย่างเงี้ยเราจะได้โบนัสเจ็ดแต้มอ่าหยิบทีหลังแต้มก็จะน้อยลงเพราะนั้นมันทำให้ทุก tile ที่มีในสนามในในสวนสัตว์ของเราอ่ะมันมีค่ามากเลยหรือว่าอันเนี้ยก็คือจะเป็น tile ที่ประเภทที่ว่าต้องมีสวนสัตว์ต้องมีหมีเนี่ยทั้งสี่ชนิดเลยนะนะถ้ามีครบสี่ชนิดปุ๊บก็จะได้โบนัสนะคะอันเนี้ยจะเป็น tile objective ที่เพิ่มมาในเกมทำให้เด็กๆอ่ะก็จะมีแบบทิศทางในการเล่นมากขึ้นแต่แน่นอนว่าอันเนี้ยก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่โตหน่อยแปดขวบอย่างเงี้ยขึ้นไปสามารถใส่ตัว objective ตั้งแต่เกมแรกได้เลยนะคะตัวดีไซเนอร์คนนี้ Phil Walker Harding อ่ะจริงๆหญิงว่าเขามีเกมดังๆหลายเกมนะซึ่งสำหรับเด็กๆที่ในช่วงของหกขวบหญิงว่าก็จะมีเกมอย่างเช่น Sushi Go นะคะหรือว่า Archaeology the Card Game ซึ่ง เป็นเกมแนว set set collection แล้วก็เก็บการ์ดของดีไซเนอร์คนนี้ที่เด็กๆเล่นสนุกแล้วเกมก็ไม่ยากมากด้วยนะคะไว้เดี๋ยววันหลังจะหยิบมาเล่นให้ดูกันแล้วเดี๋ยวสำหรับครั้งหน้าหญิงจะหยิบเกมไหนมาเล่นน้องอิงรอติดตามชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ฝากติดตามรีวิวของเราด้วยนะคะ ทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามของเราสำหรับวิดีโอล่าสุดติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ